ชมรมศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทย จังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมค่ายศิลปะการดำนา ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวนา และอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม ที่บ้านทุ่งศิลป์ครูแดงชมรมศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทย ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายนวลโทบุตร นายอำเภอท่าบ่อ ได้มอบหมายให้นายสมจิต คำภูมี กำนันตำบลน้ำโมง เป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ายศิลปะการดำนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายเฉลิมศักดิ์ ธรรมเรืองฤทธิ์ หรือครูแดงบ้านศิลป์ไทย ประธานชมรมศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทยจัดให้มีกิจกรรมขึ้น โดยมีผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีเปิด ครูแดงบ้านศิลป์ไทยถือเป็นบุคคลต้นแบบผู้ที่เปลี่ยนแปลงพื้นที่กว่า สิบเก้า ไร่ เป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้เรื่องการทำนาและเกษตรแบบผสมผสานตามรอยเท้าพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ภายใต้ชื่อสวนเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทุ่งศิลป์ครูแดง บอกเล่าถึงที่มาว่าเด็กยุคใหม่ค่อนข้างขาดโอกาสเรียนรู้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของคนสมัยก่อน จึงตั้งใจถ่ายทอดวิถีชีวิตภูมิปัญญาชาวนาที่ได้รับมาจากบรรพบุรุษตลอดเวลาในการเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทุ่งศิลป์ครูแดงแห่งนี้ เห็นได้ว่าคนในพื้นที่และต่างจังหวัดทั่วประเทศหันมาให้ความสนใจและความสำคัญกับการเข้ามาศึกษาดูงานเป็นอย่างมาก ส่วนการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นค่ายลำดับที่ หกสิบแปด เป็นการสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวนาแบบดั้งเดิมเช่น การวิทน้ำเข้านาด้วยกระโซ่ที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน และดำนาปลูกข้าวในท่ามกลางบรรยากาศฝนตกพรำๆที่พัดผ่านเข้ามาในช่วงต้นฤดูฝนซึ่งการดำนาเป็นการสอนให้เด็กๆใช้นิ้วมือทั้งห้านิ้วปลูกข้าว นิ้วโป้ง นิ้วชี้จับไปที่คอต้นข้าว นิ้วก้อยประคองต้นกล้าให้ตั้งตรง ส่วนนิ้วนางและนิ้วกลางให้ชี้ออก เพื่อที่เวลาปักจะได้ไม่ติดโคลน เมื่อเด็กๆปลูกข้าวกันเสร็จแล้วพวกเขาจะนำสิ่งที่ตัวเองสัมผัสไปสร้างจินตนาการ ด้วยการวาดภาพระบายสีกันอย่างสนุกสนาน สร้างเสียงหัวเราะและความประทับใจให้กับตัวเด็กและผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรมมีผู้ปกครองส่งบุตรหลานอายุระหว่าง สี่ถึงสิบสอง ปีจำนวน สิบ คน เข้าร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณี พร้อมศึกษาวิถีชีวิตของเกษตรกรในการดำนาปลูกข้าวในทุ่งท้องทุ่งนา ศึกษาเรียนรู้ขั้นตอนการทำนาและบูรณาการศิลปะเข้าด้วยกัน
ดูกล้องไปวาดภาพด้วยนะ เดินชาววาดอะไรฮะ นี่วาดเสนี่นี่ เขียนเสนี่ ค่ะเขียนเสนี่
ลำดับต่อไป เด็กหญิงกิจชพ ลำดับต่อไปครับ เด็กชายพศิน ลิมมณีประเสริฐ
หนึ่ง สองสามครับ